สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย Miss Skill Android ที วี ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า CountThings from Photos ครับ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้นับสิ่งของจากรูปของคุณนะครับ อย่างเช่นคุณอาจจะมีรูปบางอย่างแล้วมันรู้สึกว่าขี้เกียจนับมากๆ แล้วคุณอาจจะสับสนได้นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็จะมาเขาเรียกว่ามานับให้คุณนะครับว่ามันจะสะดวกมากขึ้นนะครับ มันจะสะดวกมากขึ้น อย่างเช่น คุณอาจจะมีรูปนี้นะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ คุณอาจจะขี้เกียจนับนะครับ มันอาจจะนับยาก มันอาจจะนับแล้วก็หลงลืมว่านับถึงไหนแล้ว นับซ้ำ เว้นว่างอันที่นับไม่ได้นับอะไรเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาพวกนี้นะครับ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะช่วยนับให้คุณนะครับ โดยให้คุณกดเขาปุ๊บ มันก็จะแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตัวเลขให้เลยนะครับ เป็นบรรทัดบรรทัดบรรทัดให้คุณ อย่างเช่น คุณจะนับ ไอ้โครงเหล็กเนี้ยว่ามีกี่แท่งนะครับ คุณไม่ต้องเอามือเนี่ยไปนับเอง คุณถ่ายรูปปุ๊บ แล้วก็ให้แอปเนี้ยมันนับให้เลย มันก็จะเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยคุณก็สามารถได้ตัวเลขที่คุณต้องการแล้วนะครับ มันจะค่อนข้างมีประโยชน์กับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการนับตัวเลขเยอะๆ อย่างเช่น พวกวัสดุอุปกรณ์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ย รู้ว่ามันครบไหมเนี่ย คุณอาจจะประหยัดเวลาตรงนี้ได้ อาจจะไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำแต่ทุกวินาทีก็มีค่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันนี้ก็จะมาช่วยร่นระยะเวลาในการทำงานของคุณนะครับ ให้มันสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ผิดพลาดน้อยลงด้วย คุณอาจจะได้ได้คำชื่นชมที่อาจจะไม่มีผิดไม่มีความผิดพลาดในการทำงานนะครับ หรือแบบว่าคุณอาจจะได้แบบ ไม่โดนด่านะครับ <laughs> เออ ประมาณนั้น โอเค ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบนะครับ อืม เพราะว่าผมก็หาแอปที่มันดีๆมาให้นะครับ โอเค แอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายว่ามันง่ายยังไงเนาะ โอเค ตรงนี้ ครับ มันจะให้เลือกนะครับว่าคุณจะล็อกอินด้วยอะไรนะครับ มีสามารถสร้าง Account ได้เลยนะครับ ถ้าสร้าง Account เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้เป็นงานเป็นการเป็นล่ำเป็นสันเลยนะครับ อย่างเช่นแบบว่าต้องการที่จะทำ หลายๆอย่าง ต้องการเก็บประวัติข้อมูลอะไรเนี่ย ก็สามารถล็อกอินไปเลย หรือคุณจะ continue as guest ไปก่อน ก็คือแบบทดลองการใช้งานเป็นผู้ใช้งานทั่วๆไปก่อน ก็สามารถทำได้ ในกรณีนี้ผมก็จะเลือกธรรมดาไปก่อนเนาะ โอเค ผมได้ลองใช้แอปพลิเคชันนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการนับเหรียญเนาะ ผมก็ลองนับเหรียญดู ผมโหลดรูปเป็นเหรียญมา อ่า ตอนแรกมันขึ้นหน้านี้ก่อน อ่า ขึ้นหน้านี้ก่อน เดี๋ยวเราเรามาโหลดแป๊บนึง ผมไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตหรือเป็นที่อะไรเนาะ อืมก่อนที่คุณจะนับอะไรนะครับ จะต้องเลือก template ก่อนนะครับ คุณไม่สามารถแทรกรูปและให้มันนับได้เลย เพราะว่ามันจะไม่รู้นะครับว่าจะให้นับอะไรนะครับ มันไม่รู้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกก่อนนะครับ ว่าจะเอา template ไหน ว่าให้มันนับอะไรนะครับ สามารถเลือกได้ อย่างเช่นผมจะนับ coin นะครับ นับเหรียญก็สามารถเลือกได้นะครับมันมีหลายอย่างนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย คุณต้องหาเป็นภาษาอังกฤษเนาะถึงจะสามารถที่จะนับได้ มันค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าแค่นับวงกลมก็ทุกอย่างก็นับวงกลมเลย ถ้าทำแบบนั้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะอาจจะเกิดข้อผิดพลาดในการนับได้สูงนะครับ เหมือนว่าแอปพลิเคชันเนี้ยเนี่ยเขาจะค่อนข้างเข้าใจคนที่ทำงานนะครับ ว่าการผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ อาจจะสูญเสียอะไรต่างๆนานาได้นั่นเองอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันเป็น coins นะครับ เป็นเหรียญก็กดเข้าไปนะครับ get ปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะครับ มันจะให้เลือกนะครับว่าคุณอยากจะนับด้วยอะไรนะครับ มีการใช้รูปภาพแล้วก็เป็นด้านซ้ายนะ แล้วก็ด้านขวาคือการถ่ายรูปนะประมาณนี้ ผมจะแทรกรูปเอาก็แล้วกันปุ๊บอ่ะผมโหลดรูปเหรียญมาแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายรูปมานะ อืม ก็ถ่ายรูปเหรียญปุ๊บ มันจะมีเหรียญใช่ไหมครับ เยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มาดูตรงพวกการ tool ต่างๆ เครื่องมือต่างๆก่อนนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ โอเค count area นะครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้แอปเนี้ยมันนับส่วนตรงไหนนะครับ include ก็คือแบบว่านับตรงไหนบ้างนะครับ คุณก็บดให้นับแค่ตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ปุ๊บ คุณก็ระบายไป ให้มันนับแค่ตรงนี้ที่คุณเลือกนะครับ มันเหมือนการขอบภาพนั่นแหละนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ตรง exclude ตรงนี้ก็คือไม่นับส่วนตรงไหนนะครับ เช่นไม่ต้องนับ ไม่ไม่อยากให้มันนับตรงนี้นะครับ คุณก็กด อ่า ไม่ใช่กดสิ ถูถูไถๆมันไปตรงนี้ ระบายมันไป มันก็จะไม่นับตรงด้านซ้ายให้คุณนะครับ ประมาณนี้ ต่อไป Tool นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง สามารถวัดกันได้นะครับ ว่าจะเอาวัดยังไงนะครับ อันนี้ก็ละเอียดไป <laughs> นะครับ ไม่ไม่ลงลึกละกัน โอเค ต่อไปฟอร์มนะครับ อันนี้จะต้องซื้อ license นะครับ ฟอร์มเนี่ยมันเหมือนเปลี่ยนเป็นข้อมูลเนี่ยเป็นตัวอักษรเป็นตัวเลขนะครับ จากภาพถ่ายเป็นตัวเลขประมาณนี้นะครับ คุณจะต้องซื้อ license เนาะประมาณนี้ ต่อไป more นะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่น how to วิธีการใช้งานนะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากศึกษาเพิ่มเติมจากที่ผมไม่ได้อธิบายไปเนี่ยนะครับ ก็จะบอกเนาะ hit นะครับ ก็เป็นพวกแบบว่าเคล็ดลับการใช้งานนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ account ก็พวกบัญชีอะไรต่างๆนะครับ ที่ล็อกอินไว้ setting ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ผมขอข้ามแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานมากขนาดนั้น เพราะว่าตัวค่า default ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมทุกอย่างที่คุณใช้งานแล้วนะครับ นอกจากแบบว่าคุณอาจจะต้องการเว้นอะไรบางอย่าง หรือต้องการเพิ่มอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆแต่โดยทั่วไปแล้วไม่จำเป็นจะต้องตั้งค่าใดทั้งสิ้นนะครับ ผมก็เลยขอแบบข้ามไปก่อนละกันนะครับ โอเค มีประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วล่ะประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็คือการกดเขาตรงนี้นะครับ ตรงกลางปุ๊บกด มันจะทำการโหลดให้แบบสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ไม่ไม่สักครู่เร็วมากนะครับ ไม่ถึงวิด้วยซ้ำ อันนี้ก็จะขึ้นแล้วนะครับ ว่ามีกี่เหรียญเนาะ มันก็ขึ้นทั้งหมด สิบสอง เหรียญนั่นเอง พอเสร็จปุ๊บคุณก็กดเซฟนะครับ หรือคุณจะกด new count ตรงข้างบนขวาก็ได้นะครับ เป็น new count ก็เป็นเขาเรียกว่านับภาพอื่นๆได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่า อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลเรื่องของพวกแสงต่างๆ อ่า ระยะของภาพนะครับ อยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีผลต่อการนับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เวลาที่คุณถ่ายรูปนะครับ ที่จะนับเนี่ย ก็ให้มันค่อนข้างที่จะ อ่า เขาเรียกว่า stable อ่ะ เออ ค่อนข้างที่จะแบบภาพให้มันนับง่ายๆ เออ ประมาณนั้นอ่ะ ทำให้มันนับง่ายๆนะครับ มันก็จะนับให้เนาะโอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของแอปนะครับ มัน ผมคิดว่ามันน่าจะมีการเสียเงินด้วยนะครับ อืม อืม ประมาณนี้นะครับ ก็ไปศึกษาเอา แต่โดยทั่วไปมีประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ลงรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าลงรายละเอียดหรือลงเบื้องต้นก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้เบื้องต้นนะครับ ค่อนข้างที่จะแม่นด้วยเหมือนกันนะครับ จากดูที่หลายๆเทมเพลตแล้ว มันค่อนข้างละเอียดก็คิดว่าจะน่า น่า น่าจะแม่นระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคนทำงานโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะครับผม ถ้าสงสัยอะไรหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย See you again เจอกันคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย